เออก็สวัสดี ชาวพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ วี เอ็ม ซี ที่ ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน การเช่าโปร การเช่าโปรแกรมนะครับ ของค่าย วี เอ็ม ซี นะครับ วี เอ็ม ซี Cheat นะครับ ตอนแรกเราสมัครสมาชิกนะครับ ในที่นี้ผมก็สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บถ้าท่านยังไม่มีเงิน point ถ้าท่านยังไม่มีเงิน point นะครับ ก็ให้ท่านไปที่ เติมเงินนะครับ แล้วก็ใส่รหัสบัตรทรูมินี่นะครับ ก็สามารถซื้อได้ ตามเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะครับ อ่าจากนั้นเราก็กดยอมรับเราก็กดตกลงนะครับ นี่คือตาราง point ที่จะได้นะครับ ต่อไปเมื่อเราเติม point เสร็จปุ๊บ ถ้าได้ห้าสิบมันก็จะได้ห้าสิบใช่ไหมครับ เราไปที่เช่าโปรแกรมนะครับ พอเราไปที่เช่าโปรแกรมเสร็จปุ๊บเราก็เลือกโปรแกรม ที่เราจะเช่านะครับ ในที่นี้ผมทำคลิปเป็น สอนเช่าโปรแกรม PBHK นะครับ หรือว่า PB Autokill นั่นเองนะครับ นี่ครับ ราคา สี่สิบ point นะครับ เมื่อกี้เราเติมไว้ ห้าสิบ ก็ได้ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ สี่สิบ point ได้หนึ่งวัน หนึ่งวันนะครับ หนึ่งวัน แล้วเราก็กดเช่านะครับ ว่าในที่นี้ผมยังไม่ได้เติม point นะครับ เมื่อเรากดเช่าเสร็จปุ๊บ ให้เราไปที่ดาวน์โหลด พอดาวน์โหลด แล้วก็ตรงตรงนี้มันจะเขียนคำว่า ดาวน์โหลดนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แต่นี่ผมเนี่ยไม่ได้เช่าโปรแกรมเลย มันไม่มีคำว่าดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บให้เราไป เมื่อดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บแล้วก็เราเดี๋ยว เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็เปิดโปรขึ้นมาแล้วเราก็ล็อกอินรหัสที่เรา นี่ครับ รหัสของเรานี่ครับ แล้วก็ มันกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอ จบคลิป สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปการ สอนเช่าโปรแกรมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ